สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในเรื่องของ Silk Road ครับ ตลาดมืดออนไลน์ที่เคยเอ่อโด่งดังมากๆ แล้วก็ Ross Ulbricht ชายผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเราคือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบสาม นะครับ ตอนนั้นกลางห้องสมุดสาธารณะเลยที่ซานฟรานซิสโก มีเจ้าหน้าที่รัฐบุกเข้าไปจับกุมชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีคนหนึ่ง
ค่ะ ชายคนนั้นก็คือ Ross Ulbricht นั่นเอง เขาเป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นคนดูแล Silk Road นี่แหละค่ะ
ครับ
ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยเอ่อกลายเป็นตลาดออนไลน์สำหรับซื้อขายยาเสพติดผิดกฎหมายที่แบบใหญ่ที่สุดซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชื่อ Silk Road นี่เขาได้ไอเดียมาจากไหนครับ
อ๋อ ชื่อนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเส้นทางการค้าโบราณนะคะ ที่เชื่อมจีนกับยุโรปสมัยก่อนนู้นเลย
โห ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วขนาดจริง ๆ ของเว็บนี่มันใหญ่แค่ไหนครับ
ว่าในช่วงเวลาแค่ไม่ถึง สาม ปีเต็มดีเนี่ยมีการซื้อขายรวมๆกันมูลค่าเกือบ สองร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้คือผ่าน Bitcoin นะคะ สกุลเงินดิจิตอลที่เอ่อมันติดตามเส้นทางยาก แล้วก็ไม่ต้องผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงินอะไรเลย
และทั้งหมดนี้เกิดบน dark web ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เกิดขึ้นบน dark web ซึ่งเป็นพื้นที่ในอินเทอร์เน็ตที่เอ่อเราต้องใช้ซอฟต์แวร์พิเศษเข้าไป เพื่อให้มันปกปิดตัวตนได้มากที่สุด
ซึ่งก็ตรงกับที่ Ross Ulbricht ต้องการเลย
ใช่ค่ะ ตรงเป๊ะเลย คือมีบันทึกส่วนตัวที่ FBI ไปเจอในคอมของเขานะคะเขาเขียนไว้เลยว่าอยากจะสร้างเว็บไซต์ที่แบบให้คนซื้ออะไรก็ได้
ครับ
ขายอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย
แต่สุดท้ายเขาก็ดันทิ้งร่องรอยไว้เองจนโดนจับได้
นั่นสิคะ คือพลาดเองเลย ทิ้งร่องรอยดิจิตอลไว้หลายอย่างมาก ๆ ซึ่งไอ้ร่องรอยพวกเนี้ยแหละค่ะ กลายเป็นกุญแจสำคัญเลยที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตามเจอตัวเขา แล้วก็เป็นจุดจบของ Silk Road ไปในที่สุด
โอ้ น่าสนใจมากครับ วันนี้เราคงต้องมาไล่เรียงเรื่องราวจากข้อมูลที่มีกันหน่อยว่า ชายหนุ่มที่โปรไฟล์ดูดีมากๆคนนี้เนี่ย เขาไปสร้างอาณาจักรใต้ดินแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง อะไรมันผลักดันเขาแล้วก็เอ่อความผิดพลาดตรงไหนกันแน่ที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลงมา
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ตัวตนของ Ross Ulbricht ก่อนนะคะ เขาเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ที่ออสติน เท็กซัส เป็นเด็กที่เอ่อเรียนดีนะคะ ฉลาดด้วย ได้เป็นลูกเสือระดับ Eagle Scout
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ แล้วก็สอบ เอส เอ ที ได้คะแนนสูงมาก จนได้ทุนเต็มเข้าเรียนฟิสิกส์ที่ University of Texas at Austin แล้วก็ยังได้ทุนเต็มไปต่อปริญญาโทอีกนะคะ ด้านวัสดุศาสตร์ที่ Penn State
โห ฟังดูโปรไฟล์นี่แบบห่างไกลจากโลกอาชญากรมาก ๆ เลยนะครับ แล้วอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนล่ะครับเนี่ย
จุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ดูเหมือนจะเกิดขึ้นตอนที่เขาไปเรียนที่ Penn State นี่แหละค่ะ
อ๋อ ตอนปอโท
ใช่ค่ะ ที่นั่นเขาเริ่มซึมซับแล้วก็ เอ่อไปยึดมั่นในแนวคิดเสรีนิยมแบบสุดขั้วเลยค่ะ ที่เรียกว่า libertarian
Libertarian นี่คือยังไงอะครับ
คือเป็นแนวคิดที่เน้นเรื่องเสรีภาพของปัจเจกบุคคลมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ต่อต้านการแทรกแซงของรัฐอย่างเข้มข้นเลย เขาชื่นชมลุดวิกฟอนมิเซสซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มองว่ารัฐเนี่ยไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ แนวคิดนี้เองสินะครับ ที่เป็นรากฐานเป็นไอเดียตั้งต้นของ Silk Road
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเลย คืออุดมการณ์ Libertarian ของ Ulbricht เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเชื่อส่วนตัวนะคะ แต่มันกลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเลยในการสร้าง Silk Road ขึ้นมา
ครับ
เขามองว่าเว็บนี้คือการสร้างตลาดเสรีที่แบบอยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐไปเลยอย่างสิ้นเชิง
อืม
เขาเชื่อในสิทธิ์ของคนที่จะซื้อจะขายอะไรก็ได้ แม้กระทั่งของผิดกฎหมาย โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน อันนี้แหละค่ะ คือแรงจูงใจหลักๆ เลยที่ทำให้ Silk Road เปิดตัวขึ้นมาในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด
แล้วในทางเทคนิคเขาทำให้มันเป็นไปได้ยังไงครับไอการซื้อขายแบบนิรนามบนโลกออนไลน์เนี่ย
เขาใช้เทคโนโลยีหลักๆ สอง อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือ Tor หรือ The Onion Router
อ๋อ Tor ที่เราเคยได้ยิน
ใช่ค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้คนเข้าถึง Dark Web ได้ โดยที่ Tor เนี่ยมันจะซ่อน ไอ พี address จริงของผู้ใช้ ทำให้ตามตัวได้ยากมาก ๆ ที่อยู่เว็บของ Silk Road ก็เลยเป็นแบบตัวอักษรตัวเลขมั่ว ๆ ที่ลงท้ายด้วย .onion นะคะ
ครับครับ แล้วอีกอย่างคือ Bitcoin
ใช่ค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือ Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคาร ทำให้การทำธุรกรรมมันค่อนข้างเป็นส่วนตัวสูง
แล้วการสร้างเว็บที่มันซับซ้อนขนาดนี้ เขาทำคนเดียวเลยเหรอครับ หรือว่ามีทีม
เริ่มต้นนี่เขาเรียนเขียนโค้ดเองเลยนะคะ
โห เก่งนะ
ค่ะ แต่พอทำไปสักพักก็คงต้องการคนช่วย เขาก็เลยไปโพสต์ในฟอรัม Bitcoin นะคะ หาคนมาร่วมงาน แต่พลาดเลยค่ะ
พลาด พลาดยังไงครับ
เขาพลาดใช้ที่อยู่อีเมลจริงของตัวเองค่ะ ross ulbricht at gmail dot com โพสต์หาคนเลย
โอ้โห นี่คือร่องรอยชิ้นแรก ๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ชิ้นสำคัญเลย นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ไปชวนเพื่อนสมัยเรียนปอตรี ชื่อริชาร์ดเบสมาช่วยด้วย แล้วสุดท้ายก็คือต้องยอมบอกความจริงกับเพื่อนคนนี้ แล้วก็แฟนสาวในตอนนั้นด้วยค่ะ
ต้องเปิดเผยตัวตนในที่สุดแล้ว แล้วสินค้าใน Silk Road ล่ะครับ นอกจากยาเสพติดนี่มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ เขาเริ่มจากเห็ดเมาที่เขาปลูกเองก่อนเลย
อ้าว ปลูกเองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วค่อยขยายไปสู่ยาเสพติดอื่น ๆ แทบทุกชนิดเลย กัญชาโคเคน แอล เอส ดี เฮโรอีน คือก็ตามแนวคิดเขาเรื่องสิทธิ์ในร่างกายตัวเองอะค่ะ
ครับครับ
เคยมีช่วงสั้น ๆ นะคะ ที่มีคนเอาปืนมาขายด้วย แต่เขาก็รีบเอาออกไปเพราะว่าคงไม่อยากให้มันเป็นประเด็นร้อนแรงเกินไป
แล้วการตลาดล่ะครับ เว็บที่มันเข้าถึงยากแบบนี้ เขาโปรโมทยังไงให้คนรู้จัก
เขาก็ใช้วิธีที่เอ่อค่อนข้างแยบยลเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
คือเขาสร้างตัวตนปลอมขึ้นมา ชื่อ Altoid ค่ะ แล้วก็ใช้ชื่อเนี้ยแหละ ไปโพสต์ตามฟอรัมต่างๆ เช่น ฟอรัมคนชอบเห็ดเมา หรือฟอรัม Bitcoin
ครับ
แล้วก็แกล้งทำเป็นเหมือนผู้ใช้ทั่วไปที่แบบบังเอิญไปเจอเว็บนี้มา แล้วก็มาโพสต์ถามความเห็นคนอื่นว่า เอ๊ะ เว็บนี้ดีไหม น่าสนใจไหม พร้อมกับทิ้งลิงก์แล้วก็วิธีเข้าไว้ให้ด้วย
อ๋อ เหมือนสร้างกระแสแบบปากต่อปากในโลกใต้ดินเอาเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วภายในเว็บเขาก็มีระบบจัดการความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ
มีเรตติ้ง
ใช่ค่ะ มีระบบเรตติ้งผู้ขาย คล้ายๆ พวก Amazon หรือ eBay เลย เพื่อสร้างความมั่นใจให้คนซื้อ
แล้วการส่งของล่ะครับ ส่งกันยังไง
ส่งผ่านไปรษณีย์ปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็จะซ่อนของไว้ในบรรจุภัณฑ์ต่างๆ
อืม
บางคนก็พยายามทำให้มันดูโปรมากเลยนะ พิมพ์ฉลากที่อยู่สวยงาม แต่ไอความเนี้ยบเนี่ยแหละค่ะ มันดันไปสะดุดตาเจ้าหน้าที่เข้าพอดี
เอากลายเป็นจุดสังเกตไปซะงั้น นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทางการเริ่มสนใจ Silk Road เหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ช่วงประมาณฤดูร้อนปี สองพันสิบเอ็ด มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือ ดี เอช เอส ที่สนามบินโอแฮร์ในชิคาโก ชื่อเจเรตเดอเยฮิยานค่ะ
ครับ เขาทำหน้าที่อะไรครับ
ปกติเขาจะดูเรื่องความมั่นคงชายแดน ศุลกากรอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็เริ่มสังเกตเห็นพัสดุเล็กๆ ที่มันดูเรียบร้อยผิดปกติ จ่าหน้าด้วยฉลากพิมพ์มาจากเนเธอร์แลนด์ ข้างในเปิดดูมียาอีแค่เม็ดเดียว
เม็ดเดียว แปลกนะ ปกติเขาส่งกันเยอะๆ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ มันแปลกมาก แล้วไม่นานพัสดุหน้าตาแบบนี้ก็เพิ่มจำนวนขึ้น แบบมหาศาลเลย
โห แล้วเขาสืบจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็น Silk Road
เอเจนต์เดเยฮายาน เขาก็ลองตามรอยพัสดุอันหนึ่ง ไปจนถึงผู้รับเลยค่ะ แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนร่วมห้องของผู้รับคนนั้น ซึ่งเพื่อนร่วมห้องก็บอกว่า อ๋อ ยาพวกนี้สั่งมาจากเว็บชื่อ Silk Road
อ๋อ ก็เลยรู้ชื่อเว็บ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นชื่อนี้ยังไม่ค่อยดังในวงกว้างนะคะ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เลยที่ทำให้ Silk Road ดังเป็นพลุแตก คือมีบทความในเว็บไซต์ Gawker ค่ะ เดือนมิถุนายน สองพันสิบเอ็ด
บทความนั้นมันมีผลกระทบขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห มันเหมือนจุดไฟเลยค่ะ พาดหัวข่าวประมาณว่า ตอนนี้คุณซื้อยาออนไลน์ได้ง่ายเหมือนซื้อหนังสือแล้วนะ อะไรแบบนี้
แรงมาก
ใช่ค่ะ บทความกลายเป็นไวรัลเลย มีคนอ่านเป็นล้านล้านครั้ง ทีนี้ก็ดึงดูดทั้งคนซื้อคนขายหน้าใหม่เข้ามาเพียบเลย แล้วที่สำคัญคือ
คือ
มันไปเตะตานักการเมืองระดับสูงเข้าค่ะ อย่างสวชักชูเมอร์ ที่ออกมาแถลงข่าวกดดันให้ปิดเว็บนี้ทันที
อ๋อ เรื่องใหญ่เลยทีนี้
เรื่องใหญ่เลยค่ะ ทำให้หน่วยงานรัฐหลายแห่งทั้ง ดี เอช เอส ดี อี เอ หรือสำนักงานปราบปรามยาเสพติด FBI แล้วก็ ไอ อาร์ เอส หรือกรมสรรพากรที่ตามเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ก็เริ่มเข้ามาสืบสวนอย่างจริงจังเลยค่ะ
แรงกดดันนี่ถาโถมเข้ามาเลยนะครับ ทั้งจากข้างนอกและข้างในตัว Ulbricht เองแหละครับ เป็นไงบ้าง
ก็หนักเลยค่ะ เพื่อนคนที่เคยช่วยเขียนโค้ดก็ถอนตัวไปแล้วก็เตือนเขาให้หยุดด้วยนะคะ
อืม
ความสัมพันธ์กับแฟนสาวก็จบลงเพราะความลับความเครียดอะไรพวกนี้ เขาเลยต้องโกหกทุกคนไปว่าเขาขายเว็บ Silk Road ไปแล้ว
อ้าว โกหกว่าขายไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ออสเตรเลียช่วงหนึ่ง ซึ่งที่นั่นเองค่ะ เขาได้เจอกับบุคคลลึกลับคนหนึ่งใช้นามแฝงว่า Variety Jones ติดต่อกันผ่านเว็บ Silk Road นี่แหละ แล้วคนนี้ก็กลายมาเป็นเหมือนที่ปรึกษาเป็นมือขวาคนสำคัญของเขาไปเลย
Variety Jones ที่ใครก็ไม่รู้ตัวตนเหมือนกัน
ไม่รู้เลยค่ะ ทั้งคู่ไม่รู้ตัวตนจริงของกันและกัน แต่ Variety Jones นี่เข้ามาเปลี่ยนเกมเยอะเลยนะคะ
เปลี่ยนยังไงบ้างครับ
เขามาชี้ให้เห็นช่องโหว่ด้านความปลอดภัยอะค่ะทำให้ Ulbricht ต้องยกระดับการป้องกันตัวเองครั้งใหญ่เลย ทั้งเข้ารหัสข้อมูลในแล็ปท็อปแบบแน่นหนาสุดๆ
ครับ
ติดตั้งสิ่งที่เรียกว่า Kill Switch ด้วยนะคะ เป็นเหมือนปุ่มทำลายข้อมูลฉุกเฉิน เผื่อโดนบุกจับจะได้กดทันทีให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงข้อมูลไม่ได้
โอ้โห เตรียมพร้อมขนาดนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มวางแผนเส้นทางหลบหนีด้วย นอกจากนี้ Variety Jones นี่แหละค่ะ เป็นคนเสนอให้ใช้นามแฝงว่า Dread Pirate Roberts หรือ ดี พี อาร์
อ๋อ ชื่อ ดี พี อาร์ นี่มาจาก Variety Jones นี่เอง
ใช่ค่ะ มาจากตัวละครในหนังเรื่อง The Princess Bride ที่มีการส่งต่อชื่อกันได้เพื่อแบบสร้างตำนาน แล้วก็เผื่อว่าวันหนึ่ง Ulbricht จะส่งต่อตำแหน่งนี้ให้คนอื่นได้ด้วย
ฟังดูเหมือนความทะเยอทะยานของ Ulbricht นี่มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีบันทึกส่วนตัวของเขาที่เขียนไว้ประมาณว่า Silk Road กำลังจะกลายเป็นปรากฏการณ์ อย่างน้อยต้องมีคนมาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังโดยไม่รู้ว่าผมคือผู้สร้าง อะไรทำนองนี้เลยค่ะ
โอ้โห คิดไปไกลมาก
ค่ะ ตอนนั้น Silk Road มีผู้ใช้เป็นแสนคนแล้วนะคะ สร้างรายได้มหาศาล ตัวเขาเองก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปเอ่อสิบกว่าล้านดอลลาร์แล้วค่ะ
ในขณะที่อาณาจักรของ ดี พี อาร์ มันเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ การไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ก็คงเข้มข้นขึ้นเหมือนกัน มีความคืบหน้าอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับช่วงนั้น
การสืบสวนนี้ซับซ้อนมากเลยค่ะ มีทั้งความก้าวหน้าแล้วก็เอ่อปัญหาก็มีเหมือนกัน
ครับ
อย่าง Agent ด r เกียนจาก ดี เอช เอส คนเดิมอะนะคะ เขาก็ปลอมตัวค่ะ เป็นทั้งผู้ซื้อ เป็นทั้งผู้ดูแลฟอรัม จนสามารถสวมรอยเข้าไปติดต่อกับ ดี พี อาร์ ได้โดยตรงเลย
โห เข้าถึงตัวได้เลย
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเจ้าหน้าที่นอกรีตเกิดขึ้นมาด้วยค่ะ
เอ้ามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มีค่ะ อย่าง Agent Call Force จาก ดี อี เอ นะคะ ปลอมตัวเป็นพ่อค้ายาชื่อนบ เพื่อไปตีสนิทกับ ดี พี อาร์ แต่สุดท้ายกลับทุจริตซะเอง ไปหลอกเอาเงิน Bitcoin จาก ดี พี อาร์ มาได้ตั้ง ห้าหมื่น ดอลลาร์
โห แล้วยังมีอีกไหมครับ
ยังมีอีกค่ะ Agent ชอนริชาร์ดจาก Secret Service คนนี้อยู่ในทีมเดียวกับ Force เลยนะคะ ไปจับกลุ่มพนักงาน Silk Road คนหนึ่งได้ ชื่อ Curtis Clark Green แล้วก็ใช้สิทธิ์แอดมินของ Green เนี่ย ไปขโมย Bitcoin จากบัญชีอื่น ๆ ในเว็บไปอีก สองหมื่น เหรียญ
โอ้โห มีเรื่องฉาวในทีมสืบสวนด้วย แล้วเรื่องนี้มันส่งผลต่อ ดี พี อาร์ หรือ Ulbricht ยังไงบ้างครับ
มันนำไปสู่จุดที่ เอ่อดำมืดที่สุดจุดหนึ่งของเรื่องนี้เลยค่ะ คือ ดี พี อาร์ เนี่ยเขาเรื่องสงสัยว่าพนักงานที่ชื่อ Curtis Clark Green คนที่โดนจับไปนี่แหละ เป็นคนขโมย Bitcoin ของเขา
ครับ
ซึ่ง Variety Jones ก็ช่วยยุยงด้วยนะคะ ดี พี อาร์ ก็เลยติดต่อ Nob ซึ่งจริงๆ ก็คือ Agent Force ที่ปลอมตัวอยู่นั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็สั่งให้ไปจัดการ Green ค่ะ ตอนแรกอาจจะแค่สั่งสอนนะคะ แต่สุดท้ายมันบานปลายไปถึงขั้นสั่งฆ่าเลย
สั่งฆ่า นี่คือมีการสั่งฆ่าเกิดขึ้นจริง ๆ เหรอครับ
มีคำสั่งฆ่าเกิดขึ้นจริงค่ะ ดี พี อาร์ จ่ายเงินไป แปดหมื่น ดอลลาร์เป็น Bitcoin เพื่อจ้างวานฆ่ากรีน
โห แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ดี พี อาร์ ให้ข้อมูลส่วนตัวของกรีนทั้งหมดเลยนะคะ ให้กับนอบแต่ว่า Agent Force เนี่ยเขาไม่ได้ลงมือจริงนะคะ
อ๋อ
เขาแค่จัดฉาก ถ่ายรูปศพปลอมๆ ส่งไปให้ ดี พี อาร์ ดูว่าจัดการเรียบร้อยแล้ว
โล่งออกไป แต่ถึงไม่เกิดการฆ่าจริง แต่นี้ก็แสดงว่าอัลบริชเข้าไปไกลมากแล้วนะ
ใช่ค่ะ มีข้อมูลด้วยนะคะว่า ดี พี อาร์ สั่งเก็บคนอื่นอีก ห้า คน แต่ว่าไม่มีหลักฐานว่ามีใครตายจริงนะคะ แล้วสุดท้ายในชั้นศาลเนี่ยอัลบริดจ์ก็ไม่เคยถูกตั้งข้อหาจ้างวานฆ่าค่ะ แต่มันก็แสดงให้เห็นจริง ๆ ว่าเขาไปไกลแค่ไหนแล้วจริง ๆ
แล้วทางฝั่ง FBI ล่ะครับ ที่เขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย เขาเจออะไรบ้าง
ทีม FBI นะคะนำโดย agent คริสทาเบลเขาก็รอจังหวะที่ ดี พี อาร์ จะพลาดทางเทคนิคค่ะ
ครับ
แล้วในที่สุดเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสาม พวกเขาก็เจอจริง ๆ ค่ะ เจอข้อผิดพลาดในโค้ดของเว็บ Silk Road ที่ทำให้ ไอ พี address จริง ๆ ของเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้รันเว็บเนี่ย มันรั่วไหลออกมา
เอาเจอที่อยู่เซิร์ฟเวอร์เลย
ใช่ค่ะ ปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตั้งอยู่ในศูนย์ข้อมูลที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ
ไอซ์แลนด์
ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ ฝ่ายจำเลยเขาก็โต้แย้งเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นการสอดแนมแบบผิดกฎหมายของ เอ็น เอส เอ หรือเปล่าที่ไปได้ข้อมูลนี้มา แล้วค่อยส่งให้ FBI อีกที
โอ้มีประเด็นเรื่องความชอบธรรมของหลักฐานด้วย แต่ยังไงก็ตามการเจอเซิร์ฟเวอร์นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะ FBI ได้ข้อมูลมหาศาลจากเซิร์ฟเวอร์นั้นเลย ทั้งบันทึกการทำธุรกรรม การล็อกอินต่างๆ
ครับ
แล้วก็ได้ข้อมูลสำคัญมาก ๆ คือ คอมพิวเตอร์หลักที่ ดี พี อาร์ ใช้ล็อกอินเข้าระบบเนี่ยชื่อว่า Frosty
Frosty
ใช่ค่ะ ชื่อ Frosty แล้วก็พบว่ามีการล็อกอินผ่าน วี พี เอ็น จากร้านกาแฟแห่งหนึ่งในซานฟรานซิสโก
อ๋อ วี พี เอ็น ที่ช่วยซ่อนตำแหน่ง แต่ถึงจะรู้ชื่อคอมรู้ว่าอยู่ซานฟรานซิสโก ก็ยังไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของ Frosty ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้น FBI ก็ยังไม่รู้ว่าแล้วใครล่ะ คือเจ้าของ Frosty
แล้วใครล่ะครับ คือคนมาเชื่อมจุดสุดท้ายจนระบุตัวตน ดี พี อาร์ ได้สำเร็จ
คนที่ไขปริศนานี้ได้นะคะ กลับเป็นนักสืบสวนจาก ไอ อาร์ เอส กรมสรรพากรค่ะ ชื่อแกรี่ อัลฟอร์ด
อ้าว ไอ อาร์ เอส เหรอครับ นึกว่าจะตามแต่เรื่องเงิน
ใช่ค่ะ คือเขาได้รับมอบหมายให้ตามเส้นทางการเงินนั่นแหละค่ะ แต่เขากลับไปย้อนค้นข้อมูลเก่าๆของ Silk Road ก่อนที่เว็บจะดังมากๆ
ครับ
เขาไปเจอโพสต์เก่าๆของ user ที่ชื่อ Altoids จำได้ไหมคะ ที่ใช้โปรโมทเว็บตอนแรก
อ๋อ จำได้ครับ ที่แกล้งเป็นคนเจอเว็บโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาไปเจอโพสต์ที่ Altoids เคยไปขอความช่วยเหลือด้านเทคนิค แล้วดันพลาดทิ้งอีเมลจริงไว้ไงคะ rossulbricht at gmail dot com
โอ้โห อีเมลนั้นอีกแล้ว
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ Alford ยังไปเจออีกว่า Altoids เนี่ย เคยเปลี่ยนชื่อเล่นในเว็บ Stack Overflow ซึ่งเป็นเว็บถามตอบปัญหาโปรแกรมเมอร์นะคะ เขาเคยเปลี่ยนชื่อเล่นเป็น Frosty ค่ะ
Frosty ชื่อเดียวกับคอมพิวเตอร์ของ ดี พี อาร์ เลย
บิงโกค่ะ ตอนนั้นอัลฟอร์ดอาจจะยังไม่รู้ความสำคัญของชื่อ Frosty นะคะ แต่เขาก็ได้ชื่อจริง Ross Ulbricht มาแล้วจากอีเมล
ครับครับ
พอเขาเอาชื่อ Ross Ulbricht ไปค้นหาต่อก็เจอโปรไฟล์ใน LinkedIn ที่พูดถึงเป้าหมายชีวิตแบบเอ่อต่อต้านสถาบัน ต่อต้านรัฐบาลอะไรพวกนี้
ยิ่งชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วยังมีอีกเรื่อง เดือนกรกฎาคม สองพันสิบสาม มีการสกัดจับพัสดุที่ส่งไปที่พักของ Ulbricht ในซานฟรานซิสโก ซึ่งเขาเช่าโดยใช้ชื่อปลอมนะคะ
ครับ ในพัสดุมีอะไรครับ
เปิดออกมาเป็นบัตรประชาชนปลอม เก้า ใบ ส่งมาจากแคนาดา พอเจ้าหน้าที่ศุลกากรไปสอบถาม Ulbricht ที่บ้าน เขาก็มีท่าทีพิรุธมาก แล้วก็เผลอพูดถึง Silk Road ออกมาในเชิงสมมุติด้วย
อ้าว พูดเองเลย
ค่ะ แล้ว agent อัลเฟรดจาก ไอ อาร์ เอส เนี่ย เขาก็มาเจอบันทึกเหตุการณ์นี้
โห คราวนี้ทุกอย่างมันชี้ไปที่ Ulbricht หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ชิ้นส่วนสุดท้ายมันมาต่อกันพอดีเป๊ะ ตอนที่อัลเฟรดได้คุยกับทีม FBI แล้วก็เอ่ยถึงชื่อ user Frosty ที่เขาเจอมา ซึ่งมันไปตรงกับชื่อคอมพิวเตอร์ของ ดี พี อาร์ ที่ FBI รู้อยู่แล้วพอดิบพอดี
ครับ
ตอนนี้แหละค่ะ เจ้าหน้าที่มั่นใจแล้วว่า Ross Ulbricht ก็คือ Dread Pirate Roberts นั่นเอง
พอรู้ตัวแล้วการจับกลุ่มก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วสิครับ
ก็ยังต้องรอบคอบอยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เฝ้าติดตาม Ulbricht อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ พบว่าเวลาที่ ดี พี อาร์ ล็อกอินเข้า Silk Road เนี่ย มันตรงกับเวลาที่ Ulbricht ล็อกอินเข้า Gmail ส่วนตัวของเขาเป๊ะเลย
โห หลักฐานมัดตัว
ใช่ค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอ แผนคือต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเลย ตอนที่เขากำลังล็อกอินเป็น ดี พี อาร์ จริง ๆ แล้วแล็ปท็อปต้องเปิดอยู่ด้วยนะคะ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เข้าถึงข้อมูลในเครื่องได้ทันที ก่อนที่เขาจะกด Kill Switch หรือทำลายข้อมูล
ครับ เข้าใจแล้ว แล้วปฏิบัติการจับกุมในห้องสมุดวันนั้นนี่มันเป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบสาม ช่วงบ่ายๆนะคะ เอเจนต์เดอเยเกยันคนเดิมที่ยังสวมรอยเป็นซีรัสอยู่เนี่ย เขาก็เห็น ดี พี อาร์ ล็อกอินเข้ามาในระบบพอดี
ครับ
ตอนนั้นอัลบริดจ์กำลังนั่งใช้คอมอยู่ในห้องสมุดสาธารณะเกลนพาร์คที่ซานฟรานซิสโกค่ะ เดอเยเกยันก็เริ่มแชทเลย ชวนคุยชวนให้ ดี พี อาร์ เข้าระบบแอดมินเพื่อเก็บตรวจสอบข้อความบางอย่างที่ถูก flag ไว้
ล่อให้เข้าระบบแอดมิน
ใช่ค่ะ พอ ดี พี อาร์ กำลังง่วนอยู่กับการพิมพ์การดูหน้าจอเนี่ย เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบสองคนที่แฝงตัวอยู่ในห้องสมุด ก็แกล้งทำเป็นทะเลาะกันเสียงดังเลยค่ะ
โอ้ สร้างสถานการณ์เบี่ยงเบนความสนใจ
ถูกต้องค่ะ ดึงความสนใจของอัลบริชวินาทีที่เขาหันไปมองเสียงทะเลาะกันนั่นแหละค่ะ เจ้าหน้าที่อีกคนที่ซุ่มอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็พุ่งเข้ามายึดแล็ปท็อปที่เปิดอยู่ทันทีเลย
โอ้โห รวดเร็วมาก
ใช่ค่ะอัลบริชก็พยายามจะพุ่งเข้าไปคว้าคืนนะคะ แต่ก็ไม่ทัน โดนเจ้าหน้าที่รวบตัวไว้ได้ แล้วก็จับกลุ่มปิดฉากตำนาน Dread Pirate Roberts ลงตรงนั้นเลยค่ะ
เป็นการปิดฉากที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วผลการพิจารณาคดีล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
อัลบริชถูกตั้งข้อหาหลักๆ เจ็ด กระทงเลยนะคะ เกี่ยวกับการค้ายาเสพติด การฟอกเงิน การดำเนินองค์กรอาชญากรรมต่อเนื่องอะไรพวกนี้
ครับ เขาให้การว่าไงครับ
เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ ทนายของเขาก็พยายามสู้คดี โดยอ้างว่าอัลบริชได้ส่งต่อชื่อ ดี พี อาร์ ให้คนอื่นไปดูแล Silk Road ต่อแล้ว เขาไม่ได้ทำแล้ว
แต่คณะลูกขุนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ คณะลูกขุนใช้เวลาไม่นาน ก็ตัดสินว่าเขามีความผิดทุกกระทงเลย ก่อนที่จะมีการตัดสินโทษนะคะอัลเบรชก็เขียนจดหมายถึงผู้พิพากษา ขอความเมตตา ขอให้ลดโทษให้เขาบ้าง
และผู้พิพากษาว่าไงครับ
ผู้พิพากษาแคทเธอรีน บี ฟอเรสนะคะ เธอมองว่าสิ่งที่อัลเบรชทำในฐานะกัปตันเรือแห่ง Silk Road เนี่ย มันเป็นการกระทำที่ทำลายโครงสร้างของสังคมอย่างร้ายแรงมาก
อืม
แล้วข้ออ้างเรื่องอุดมการณ์เสรีภาพอะไรพวกนั้นน่ะ มันไม่สามารถลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นได้เลยค่ะ
บทลงโทษสุดท้ายคืออะไรครับ
จำคุกตลอดชีวิตค่ะ โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บุญหรือ parole เลย ซึ่งเป็นโทษสูงสุดแล้วก็หนักกว่าที่ทางอัยการร้องขอไปด้วยซ้ำนะคะ
โห ตลอดชีวิต แล้วคนอื่นๆล่ะครับ อย่าง Variety Jones หรือพวกเจ้าหน้าที่นอกรีต
ค่ะ Variety Jones นะคะ สุดท้ายก็ถูกระบุตัวตนได้ว่าเป็นชายชาวแคนาดาชื่อ Roger Thomas Clark เขาถูกจับได้ที่ไทยนี่แหละค่ะ ปี สองพันสิบห้า แล้วก็รับสารภาพไปในปี สองพันยี่สิบ
อ๋อ มาโดนจับที่ไทย
ใช่ค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่นอกรีตทั้ง Carl Force จาก ดี อี เอ แล้วก็ Sean Bridges จาก Secret Service ก็ถูกดำเนินคดี แล้วก็ถูกตัดสินจำคุกจากความผิดที่พวกเขาก่อไว้เหมือนกันค่ะ
ครับผม โหจากชายหนุ่มผู้มีอุดมการณ์แรงกล้า กลายเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดบนโลกมืด แล้วก็จบลงด้วยโทษจำคุกตลอดชีวิต เรื่องราวของ Ross Ulbricht เนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายอย่างจริง ๆ นะครับ ทั้งพลังของอุดมการณ์ที่เอ่อบางทีมันอาจจะนำไปสู่เส้นทางที่เราคาดไม่ถึงได้
ใช่ค่ะ
ความซับซ้อนของการไม่เปิดเผยตัวตนในโลกออนไลน์ แล้วก็แน่นอนบทเรียนเรื่องข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป อย่างการใช้อีเมลจริง หรือการทิ้งร่องรอยดิจิทัลไว้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความพินาศได้เลย
มันเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงการขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดจริง ๆ นะคะ ระหว่างคนที่พยายามจะสร้างพื้นที่นอกกฎหมายบนโลกไซเบอร์ กับฝ่ายผู้รักษากฎหมายที่ก็ต้องพยายามพัฒนาวิธีการสืบสวนตามให้ทันเทคโนโลยี
ครับ
แล้วมันก็ยังเผยให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบด้วยนะคะ เมื่อมีเจ้าหน้าที่รัฐเองที่ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดซะเอง
ประเด็นเรื่องเจ้าหน้าที่ทุจริตนี่ก็น่าสนใจนะครับ คือในเมื่ออัลบริชเขาตั้งต้นมาจากความต้องการอิสรภาพจากการควบคุมของรัฐใช่ไหมครับ แต่กระบวนการที่นำมาสู่การจับกุมเขาเนี่ย มันกลับมีมลทิน มีความไม่โปร่งใสจากเจ้าหน้าที่รัฐเสียเอง มันทำให้เรามองเรื่องความยุติธรรมในคดีนี้เปลี่ยนไปไหมครับ หรือว่าเอ่อมันยิ่งตอกย้ำความซับซ้อนของการต่อสู้ระหว่างปัจเจกชนกับอำนาจรัฐกันแน่
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับก็เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ